สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาพี่เอิญจะพามาทำผัดผักบุ้งปลากระป๋องนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่น้ำมันลงก่อนนะคะ ใส่น้ำมันเราคอยให้น้ำมันร้อนแป๊บนึงนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยผัดให้หอม ใส่พริกผัดพริกกับกระเทียมให้หอมนะคะ เริ่มจะมีกลิ่นหอมขึ้นแล้วค่ะ ผัดให้หอมนะคะแล้วก็ใส่ปลากระป๋องลงไปผัดนะคะ แล้วก็บี้ให้มันแหลกนิดนึงนะคะ ก็ผัด นี้เราก็จะปรุงรสด้วย รสดีนะคะรสดี ผงปรุงรส ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าปลากระป๋องมันจะมีออกรสเค็มอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เราก็ผัดไปนะคะ ผัดไปให้หอมนะคะ ผัดให้หอมแล้วก็ ชิมรสดูก่อนนะคะ ก็จะเติมซีอิ๊วขาวอีกนิดนึงนะคะ ผัดให้หอมนะคะพอได้ที่แล้วเราก็เอา ผักบุ้งนะคะ มาใส่ลงไปเลย ง่ายๆนะคะเมนูนี้ เราให้ผักบุ้งเหี่ยว นะคะ ก็หลังจากนั้นก็ผัดผักบุ้งให้เข้ากันกับปลากระป๋องนะคะ พยายามคนให้เข้ากัน นะคะผัดให้ผักบุ้ง ผัดให้ผักบุ้งพอสุกนะคะไม่ต้องให้เหี่ยวไม่ต้องให้สุกมากเดี๋ยวมันจะดำนะคะ ผัดให้เข้ากันให้มันพอสุกแล้วก็ นี่ก็ไม่นานก็จะได้แล้วนะคะ เมนูนี้ไม่ยากนะคะเมนูง่ายๆ เมนูง่ายๆแต่อร่อยนะคะอยากให้ทุกคนลองทำดูนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ปิดแก๊สนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ น่ากินไหมคะทุกคน ค่ะเมนูง่ายๆนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ